ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
I have a game.
โอ้ไอ้กะปิกะปิชอบกะปิมันจะรู้
Who want to play a game?
โอเค
Please stand up. Who want to play a game?
จะเล่านิทานเรื่องอะไรให้ป้าฟัง
แป๊บเดียว มีใครอยากเล่นเกมบ้าง ยกมือเลย
เล่นไม่เป็น อยากฟังแต่นิทาน อยากฟังแต่นิทาน
เริ่มจากเลเวล1ต้องต่อบันได ต่อบันไดอย่างนี้
ลองดูสิ
มาหนูได้ให้ต่ออย่างนี้
ตาไม่ดีทำไง
หนูได้ให้ต่ออย่างนี้
ตั้งแต่ตาบ่ดีไปเลยเป็นต้นไป
ต่ออย่างนี้ มันต่ออยู่นะ
English English
ต้องต่ออย่างนี้
มี มีพื้นที่ใช่ไหม
English ใช่ไหม
มาต่ออย่างนี้
ต้องต่อสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอย่างนี้ ต่อ
โอ้ยลุงชัย
หนู มีเวลา5 นาที
โอ้ยลุงชัยสิเป็นบ่เนาะลุงชัยเนี่ย
ถ้ามันไม่มีที่ต่อที่เสียบ
ไม่
ทำไง
แม่เหล็กดูกันแม่เหล็ก
แม่เหล็ก
อ๋อ
ติด
กติกาคือ
แม่เหล็กภาษาอังกฤษว่าไงแม่เหล็ก
ต่อนี่ต้องเอาต้องให้
แม่เหล็กภาษาอังกฤษว่าไง
มันมี
แม่
อะไร
Magnet magnet
เน็ต
ไม่เคยเห็นเลย เกมยังไง
นึกว่ามีไอ้ปุ่มเหมือนลูกเต๋าไม่ใช่
นี่
เราจะต่อยังไงเอา
ต่ออย่างนี้
ต่อให้มันเป็นรูปเป็นร่าง
ต่อใกล้ๆกันถึงมันจะติด
ไม่จำกัดสี
พี่สนั่นมั่น
หนูมีเวลา10 นาที
เดี๋ยวสิเปิดให้มึง
มาหนึ่งสองสาม10
เอาสี่อันนี้เหรอ
ใช่ต่อสี่ให้เป็นสี่เหลี่ยม
ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเข้าใจว่า
ก็นี่ไงสี่เหลี่ยม
ก็เป็นแล้ว
เป็นยังไง
นั่นเห็นไหม
เย้
Yes
round two
แปลว่าอะไรแบบ
เลเวล2
เลเวล2โบ
เอามาเลเวล2ทำไง
สาม
ต่ออย่างนี้
ยกสอง
โอ้ยป้าปึกอะ
หนูได้ให้ต่ออันยาวๆอย่างนี้ ไม่ให้มันล้มแม้แต่นิดเดียว
นั่นนั่น
นะ
อ้าวลุงชัย
กี่อันน่ะกี่อัน เอาหมดนี่เลย ไม่ให้มันล้ม
เออ
กี่นาที
ถ้วยออก
กี่นาที
อันนี้ถ้วยเนาะนี่เนาะเออ
ต่อให้เร็ว
เออ
10
อันนี้เป็น challenge ไง
10 วินาที
หนูต้องใช้อีกคนหนึ่งที่จะมาต่อเป็น challenge
เออ
ใครจะมาต่อ
อันป้าน่ะไม่รู้เรื่องป้าอยากฟังนิทาน
ใครจะมาต่อเป็น challenge ยกมือ
ใครจะ challenge ด้วย
ป้าเกตอยากฟังนิทาน
ได้
You say English.
One
นิทานเรื่องอะไร
จบแล้วเหรอเกม
เออเอาแล้ว เวลาของลูกว่า ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะพูดว่าอะไรเวลาของลูกว่า
ลืม
อาจจะคำเดียว
ข้าวโพด ข้าวโพด ข้าวโพดข้าวโพด
เอออ่ะเอา
คอน
เล่าสิเวลา
ครับข้าวโพด
อันนี้ภาษาอังกฤษว่าไง
โคน
ฮะ
corn
corn corn
คอนจะเป็น
นึกว่าโคน
พอดีเลย
มองไม่เห็น ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรไม่เล่าแล้ว
พวกห่อป๊อปคอร์น
เดี๋ยวว่าใครอยากจะเล่นเกมอีก
นี่ไง
พอแล้ว
ลุงชัยก็ค่อนข้างปึกรู้จักปึกไหม หนูรู้จักคำว่าปึกไหม ลุงหลองไปถามลุงหลองลุงสองลุงหลองจะป่อง
ใครว่าใครจะเล่นยกเว้น
นี่ไงทานดีกว่าเป็นภาษาอังกฤษ
แป๊บเดียว ใครจะ ถ้าหนูชี้ไปใครคนนั้นก็ต้องเล่น
เราเรื่องดีกว่า
นี่จะเอารางวัลมาเลยนี่เนี่ย เอาหนึ่งสองสาม
Knock knock knock. Look where get up son, you late, you are late. The knock on the door came with the voice of mom shouting for Look Kawa to wake up.
แปลว่าอะไรลูก เขาแปลว่าอะไร
ใครจะอ่าน
มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ ให้ลุงอ่านภาษาไทย ลุงอ่านภาษาไทยก๊อกก๊อกก๊อก Speak English
ไม่หนูอ่านแล้วตามตาบาก
อ๋อ
อ่านแล้ว
เอาต่อไปหน้าต่อไป
ไม่ไม่ไม่หนูอ่านแล้วตาอ่าน
อ้าวลุงก็ต้องอ่านภาษาไทย
ก๊อกก๊อกก๊อก ลูกว่าตื่นได้แล้วลูก สายแล้วนะ เสียงเคาะประตูห้องลูกว่า ดังขึ้นพร้อมกับเสียงของคุณแม่ที่เรียกลูกว่า ตื่น
อ่า
อ่านให้จบ
จบแล้ว
อ่า
Next page.
The door was open. Look where stood half awake inside the room. อ่าน
ประตูห้องเปิดออก ลูกว่า ยืนสลึมสลืออยู่ที่หน้าประตู ลูกก็ไม่ได้เอาไปตามมา เราเอา
จบอย่าเพิ่ง Why do you get up late today? Mom asked Look where. I did my homework at night. It's so much that I was afraid I would be able to finish in time for at the last of the school on Monday, so I was late
ปหนึ่ง พวกเขาได้เรียนเนาะ
for day.
ป.1เขายังกออากาอยู่เลย
อาคิน
อ่าน
อาคินแปลพอฟังเลย ภาษาไทย
อ่าน
ภาษาไทย
ให้ลุงอ่านเหรอ
ไม่ใช่
อ่านภาษาไทย
ทำไมวันนี้ลูกว่าตื่นสายเหรอ คุณแม่ถามลูกว่า เมื่อคืนว่าทำการบ้านกับคุณแม่ การบ้านเยอะแยะเลย ว่ากลัวทำเสร็จไม่ทันเปิดเรียนวันจันทร์ ก็เลยนอนดึกครับ เอาอย่างนี้ให้ลุงอ่านภาษาไทยบรรทัดหนึ่งแล้วอากินอ่านภาษาอังกฤษตาม นี่ next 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 next
หนูอ่าน
ไม่เข้าใจ
เออนี่นี่นี่เดี๋ยวลุงอ่านก่อน นี่นี่นี่ภาษาไทยภาษาไทยข้างบนภาษาอังกฤษอยู่ข้างล่าง
หนูอ่านก่อน Mom we talk that up to the child reading that
ลุงฉลองมาอ่าน
Did you do your homework during the 5-day holiday break? Mom asked. No, I went out and played football with my friends, so I didn't do my homework. Look we stop and of softly. อ่านดิ เงียบเงียบหนูได้อ่านนิทาน
ฟังหนูหน่อย ฟังหนูหน่อย
คุณแม่เดินเข้าไปที่โต๊ะอ่านหนังสือของลูกว่า ว่าไม่ได้ทำการบ้านตลอดวันหยุดเลย5 วันที่ผ่านมา คุณแม่ถาม ครับ ว่าไปเตะฟุตบอลครับ กับเพื่อนๆ เลยไม่ได้ทำการบ้านเลยครับ ลูกว่าตอบเสียงอ่อยๆ เสียงอ่อยๆภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร ลุก
I'm sorry stop มา
มันมีอัตโน
เขาไม่มีเลือดใช่ไหมคะ
บอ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 แต่มือมีเลือด
มันเดี๋ยวจะ
เนี่ยอวยพรแม่
เอาก่อน
อวยพรเป็นภาษาอังกฤษ
อ่า
มีความสุข
อวยพรเป็นภาษาอังกฤษก่อนก็ได้
Happy happy
Happy
เท่านั้นเหรอ
Happy birthday mother.
เออ
I love you.
เออ
ขอให้มีความสุขมากๆนะ
เออขอบคุณครับ
เรียกเอาอ่ะ
เรียกว่า
ให้ป้าจัดการปาดเค้กแบ่ง
นะ
Number one.
เออคู่
ผายมือ
เฉลย
เออดีมาก
มือให้หน่อย
เฮ้ยมันเตรียมกันมาแล้วตัวเนี่ยพ่อกับลูกอ่ะ
เพราะว่าเจวันโปใหญ่มาก วงแหวนมันอะใหญ่ประมาณ200 กิโลเมตร ใหญ่กว่าดาวเสาร์อีก
ดาวอะไรนะ ดาวอะไรนะที่ว่าเนี่ย ที่ว่านี่ดาวอะไร
ต่อไป
นั่งนั่งตา
ดาวอะไรตะกี้เนี่ย
เมื่อกี้อะไรนะดาวอะไรสองกินนี่
HD 1005 4 3
โอ้ยยาวโพด
มาต่อไป
นั่งทาย
ต่อไป
พูดเบาๆพูด
ดาวอะไรที่อยู่ไกลที่สุด
ถามภาษาอังกฤษเท่านั้นคือตอบ
What is the far away planet? One, Uranus. Two, Planet X. Three, Neptune.
Neptune.
เปิดอยู่
เนปจูน
ผายมือผายมือ
เนปจูน
ผายมือผายมือ
ผายมือ
โนซี่มือ
เออผายมือ
ดู
เฉลย
โดนไฟ
เฉลยไม่มีใครถูก
No finger.
ไม่มีใครถูก
ใครถือ
เพราะว่า Planet X เป็นอันที่ไกลสุด Planet X เป็นอันที่ไกล
ไกลจากไหนไกลจากโลก
กิโล
100,000 กิโลเมตร
ไกลจากโลกใช่ไหมลูก
ต่อไป
100,000 กิโลเมตร
จักหน่อยก็ตอบ
ต่อไป อะไรที่ชนกับโลกแล้วเกิดวง
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
เอ้ยว่าสิไม่ลูกเขาพูดภาษาไทยหน่อยนะ ดาวอะไรที่ชนโลกแล้วเกิดวงจันทร์
เอาพูดภาษาอังกฤษดิ
ดาว
What is planet collide with Earth and form a moon?
โอ้ย moon เออใช่ใช่
คืออะไรหนึ่ง
One.
หนึ่ง
One.
One เตยะ two
ซุปเปอร์เซีย
Two เตยะ two ไฮโป two planet X, three Neptune.
เฮอรี่แอด
Planet X number two.
เขาไปไหนวะ เปลี่ยนใจเป็นคนนี้
นี่ผายมือผายมือ
มือถามดู
ให้ตัวเอง
Number two.
เออตัวเอง
เดี๋ยวสักหน่อย
Number two วางไหนวะ
ตัวเอง
เชื่อบอน้ำมาดู
Number two คืออะไรวะ
I don't know your question.
I don't know. I don't know.
ไม่เข้าใจคำถามหนึ่ง
เฉลยไม่
ดาวบันดอน
เดี๋ยวก็โกรธลุงอีกหรอก
เฉลยนั่นก็คือเตยะ
เซย่า
ไซยะ
เตยะ
ไซยะ
เซย่าออ
ซูเปอร์ไซยันไทซูเปอร์ไซยันไททันบลู
ถ้าเด็กฉลาดแบบนี้ครูอยู่ห้องเขาก็หนักใจอยู่นะ
ต่อไป
มันจะไปไวและเพื่อนไปช้า
ต่อไป อะไรที่
ภาษาอังกฤษถามภาษาอังกฤษ
What is Why the moon protect us? Why the moon protect us? เรียกว่าไทยใบวงจันทร์ป้องกันเรา
อ๋อจำได้แล้ว The Moon.
ใช่ มา เริ่มจากคนแรก เอ้ยหนึ่งเขาวงจันทร์ป้องกัน เพราะว่าเขาอยากช่วยโลกสองวงจันทร์ช่วยโลก เพราะว่าเขาเอาไว้ป้องกันอุกกาบาตเล็ก
น่าใช่
สามเขาเอาไว้ป้องกันเดี๋ยวเขาไม่ป้องกัน เขาเอาไว้ชนโลก
Number two.
ที่สอง
ตัวเอง
ตัวเอง
Number two.
ตัวเอง
Two.
เฉลย คุณลุงประมาณกับพ่อถูกต้อง
โอ้
เขาบอกว่าวงจันทร์ป้องกันอุกกาบาตเล็ก
อุกกาบาต
อืมโอ้
ต่อไป
ลุงสมานทำไมเก่งจังกับพ่อหนู
ต่อไป What is Jupiter the largest known planet or not?
Not.
เรียกว่า ดาวพฤหัสเป็นอันดาวเคราะห์ที่ใหญ่ไหมหรือไม่ เริ่มจากอันแรก
Number one.
One, number one.
อันว่าเป็นหนาวอยู่ที่นี่นี่สั้น
Jupiter not the largest because HD 10054 dash 3 in the lead. Two.
ใส่เสื้อกันหนาวด้วยลูก
Two HD 10054 dash 3 smaller than Jupiter.
Number three.
Number three. Number three. Jupiter and HD 10054 dash 3 is similar to size.
เง่าถึงสามมันมันจะเจออีกตัว
Number three, number three.
เจ้าสิตอบอันไหน
มาคุณลุงสมานก่อน
Number one.
เออ
ปาเก็ต
Number two.
ปาเก็ต number three ต้องมีถูกสักคนล่ะ
Number three.
คนนี้บ้าง
Two.
เฉลย
ลุงชัย number two.
ถูกต้อง
โอเค
โอ้
คนเล่นน้ำไปหมด
ต่อไป
ดูเรื่องเลย
ต่อไป
จับมาน้องเป็ดมือนี้
ดาวอะไรที่ใหญ่ที่สุด
One ภาษาอังกฤษก่อน
What is the star the biggest of the all?
โอเค
เริ่มจาก one.
One.
Quasar star. Two Betelgeuse. Three Dipperton 2-18.
มุเจ้าก็ได้นอน
นี่คือ
เริ่มจาก
Again, again.
ไม่
ปิกาจู
มาต่อไปอันแรก
Again.
Quasar star.
เออ
Betelgeuse.
จุดเออ
Three.
บิวจูดไม่ใช่บิกาจูบิวจูด
Number three BY แคนเนมโจเลสใคร เริ่มจากคุณ
Number two นี่ปิกาจู
ปิกาจูปิกาจู two
Number three.
ไม่รู้แล้วเอาสำเนียงไว้ก่อน
No.
พอลุ่งก็ได้
เฉลย
เฉลย ไม่มีใครถูก
มัน number one เหรอ number one.
One อันหนึ่งครับ อันที่หนึ่งใหญ่กว่าใครอีกตอบ
อะไรที่หนึ่ง
Quasar star
แปลนะแปลแปล
ต่อไป
ถามเป็นภาษาอังกฤษถ้างั้น
ดาวอะไรนะ
ป้าลุงลุง
อันที่หนึ่งเมื่อกี้
ฟังไม่เข้าใจตอบไม่ได้
พูดไวเกิน
Who is the family of the moon? เปิด What number one Saturn. Number two Jupiter. Number three Uranus.
Number three Jupiter.
เออ
วีนัส
เออมีไอ้จูปิเตอร์
ลุงใช่
ไม่มีกระถูกดาวเสาร์
ด ไปหัวคนเนี่ย
ฮะ
ดาวเสาร์จ้ะเพราะว่าดาวเสาร์ Family of the
Saturday.
Family of the Moon ดาวเสาร์
เสาร์
Next up ใครเล่นอีก ใครอยากเล่นอีก
เล่นทุกคนละมา
I don't want to
มาเล่นทุกคนเลย มาหนึ่ง
เจ้ากินให้หมด
อ่ะ
เหลือไว้
Number one เออ
ยังไม่ถามเลย
Who is the family of life?
Who is the family of light? Light.
One.
Light moon.
Earth.
Earth.
Two Venus.
มีนะ
Three Mercury.
Earth.
Four the sun.
โอ้มี four ด้วยเหรอ
The sun.
Four.
The sun น่ะเนาะ
Sun ถูกแล้ว
มีแสงอ่ะ
The sun. Four.
The sun four.
ดาวพฤหัสอะไรนะ
จูปิเตอร์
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 ไม่มีมีโลก มีโลกดาวพุธดาวศุกร์กับอาทิตย์
เออ
The sun.
เป็นไงครับ
ดาวศุกร์
ดาวพฤหัส
เขาบ่มี
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าเจ้าไปไม่บ่มี
อะไร
The sun.
No.
พูด
เขามี Earth
Sun.
พูด
The world.
มีบ่มี the world น่ะ
เออ
เอออย่างเดียว
The Earth.
เฉลย
เลยใครถูก
ป้ากับป้านี้ถูกต้อง
ปานี่
ดาวอะไรเนี่ย
ปานี่ตอบอะไรปานี่โลก Earth Earth
แสงในตัวเองใช่ไหม
อ่ะ
โลกไม่มีแสง
เอาทีนี้
จำได้
ป้า พวกป้าป้าลุงลุงนี่จะเฝ้าไปจับเป็ด รู้จักจับเป็ดไหม เอาแบบกล่าวคำเขาเรียกว่าขอบคุณป้าลุง และครั้งต่อไปจะมาเล่นเกมอีกจะว่ายังไงเอา
เก่งแท้
อย่าเพิ่งต่อไป
ไม่ยอมไม่ยอม
เลเวลต่อไป
เลเวอร์เลเวอร์
What is the light? What is the biggest
เกต
star ever? Part 2 One เอ้ยไม่ใช่หนูเปลี่ยนใจ What is the biggest galaxy ever?
Galaxy.
ใช่
Galaxy
Big.
One
เออ
Tadpole Galaxy.
แอนโดรมีดา
Three
เออ
ถูก
เออถูก
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ได้ใหญ่มันไม่ได้ใหญ่
ครูวิทยาศาสตร์ตอบก็ถูก
มันไม่ได้ใหญ่
ให้ครูไทยตอบตอบบ่ถูกแล้ว
Jellyfish Galaxy.
อืม
Three
บ่สงสัยพ่อหันนะ
อันนี้หนูสามารถพูดใน universe ของหนูได้ BM 100M.
คุณผู้สร้างจะมาเด็ดบีไป
เบ้ย
บ่สงสัยพ่อหันนะว่าอันใดมีแสงอันเนี้ย
ที่
เอิดคือมีแสงสนอง
Two.
พูด
One.
ยังเว้น
One.
ยังเว้นมันมี
พูดพูดเลขอะไรก็ได้
One.
One two three.
Two.
Three.
เออครบแล้วสามแล้ว
พูดพูด
One two three.
เอาวันแล้วกันมันคำถามไหม
Four.
เพื่อนเลยมันผู้ใดตอบถูกลูกจำเลยเบิดเลยบัดนี้
เดี๋ยว
นี่
ลุง
Three, three.
ที่ ถามอีหยังก่อน
จักแล้วไม่ได้ฟังเนาะ
อังเกิลฮุนเซน
ตอบแม่ว่า
เดี๋ยวไม่ได้ฟัง
ลูกทู
ข่อยไม่ได้ฟังทางข้ากินมะเปล่า
พ่อกับคุณลุงฉลอง
ว้าวคุณลุงจะเราไม่ได้ตอบ
Three.
เดี๋ยวนี้แหละค่ะว่าเด็กน้อย เวลาอันบอกเก่งแล้วมันตอบแล้วมันฟุก ตอบมั่วๆแล้วฟุก
พอแล้ว
ขนาดลิงมัน
พอแล้ว
ลิงมันตอบ30
แล้วทีนี้ป้าถามหน่อย จะนอนกี่ทุ่มจะไปโรงเรียนไหมพรุ่งนี้เช้าอ้าวพูดถึง
ต่อไปเลเบอร์เลเบอร์อันสุดท้าย
เบอร์เลเบอร์
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
เน้นเน้นโอเค
อะไรที่ใหญ่ที่สุด What is the biggest universe ever?
ร้านเหรอ
Or nebula or galaxy or planet? Earth, Mercury, Venus, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune and two
เอามันยาว
Andromeda Galaxy.
Earth, Earth, Earth.
005 4-3.
ก็เนปจูนนั่นละ
Earth.
1 E E E 1
เมีย
ลาดที่สุดเนปจูน
ใครถูกต้องหนึ่งหรือสอง
Earth.
One.
One.
Galaxy
Two.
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 Nebula.
One, two.
Nebula.
One.
พูด
จุด
พูด
One or two.
Two.
เลือก
อ๋อให้เลือกเหรอสองคืออะไรล่ะหนึ่ง
มันแน่มี
Galaxy
<laughs>
Two, two, two.
เจ้าไม่จะแปลเนี่ย
เงี้ยวหยอดแล้ว
One.
One. Number one.
ใครพูดสองบ้างยกมือ
ใคร
คนที่ยกมือคนที่พูดสอง
ถูกไหม
Two.
ไม่ถูกดิ
ไม่
คนที่พูดสองนั่นก็คือ ถูกต้องขอบคุณค่ะที่มาในบ้านผม ทุกคนสามารถไปนอนได้นะคะ
ไล่แล้วไล่แล้ว
พูดภาษาอังกฤษ
พูดภาษาอังกฤษแล้วพูดภาษาอังกฤษ
Thank you.
เราเป็น
Thank you for coming my house. You all can going to sleep.
Thank you.
พรุ่งนี้ผมจะไปโรงเรียนว่ายังไงพรุ่งนี้ผมต้องตื่นเช้าไปโรงเรียน
School.
พรุ่งนี้ผมจะตื่นเช้าไป โรงเรียน
I'm going to school.
ไปไป